ทุกข์กับตาเห็น เป็นทุกข์กับการได้ดู เป็นทุกข์กับการได้เห็น เป็นทุกข์กับรูปที่สัมผัส ทุกข์กับตาเห็น เป็นทุกข์กับการได้ดู เป็นทุกข์กับการได้เห็น เป็นทุกข์กับรูปที่สัมผัส ตาของเรามันเพียงแต่ดูรูป หูของเรามันเพียงได้ยิน เสียงกายของเรามีไว้กระทบ สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามา ตาของเรามันเพียงแต่ดูรูป รูปของสีที่ตัดกับแสง ใจของเรามีไว้ปล่อยวาง ไม่มีความยึดมั่นในสันดาน มีแต่ปล่อยวางเท่านั้น เห็นกายในกาย เห็นใจในใจ สัตว์บุคคลตัวตนของกูไม่มี เห็นกายในกาย เห็นใจในใจ สัตว์บุคคลตัวตนของกูไม่มี เห็นกายในกาย เห็นใจในใจ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี เห็นกายในกาย เห็นใจในใจ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี ของกูไม่มี ตาของเรามันเพียงแต่ดูรูป หูของเรามันเพียงได้ยิน เสียง กายของเรามีไว้กระทบ สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามา ตาของเรามันเพียงแต่ดูรูป รูปของสีที่ตัดกับแสง ใจของเรามีไว้ปล่อยวาง ไม่มีความยึดมั่นในสันดาน มีแต่ปล่อยวางเท่านั้น